พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมโยบบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่สอง ถึงข้อที่สาม บันทึกว่า ท่านได้ช่วยผู้ไม่มีกำลังมากจริงหนอ ท่านได้ช่วยแขนที่ไม่มีแรงแล้วหนอ ท่านให้คำปรึกษาแก่คนที่ไม่มีสติปัญญา และได้ให้ความรู้มากที่สำฤทธิ์ผลจริงหนอ ข้อคิดจากพระวจนะ จงช่วยเหลือผู้อื่น หนึ่ง ช่วยเหลือคนที่ไม่มีกำลัง ไม่ว่าจะเป็นกำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ หรือกำลังปัญญา สอง ช่วยเหลือคนที่หมดแรง อ่อนล้า เหน็ดเหนื่อยกับการงานและการใช้ชีวิต สาม ช่วยให้คำปรึกษา แนะนำแก่ผู้ขาดปัญญา สี่ ช่วยให้ความรู้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าการช่วยเหลือผู้อื่นเท่ากับช่วยให้ตนเองได้ทำดีมากขึ้น มีประโยชน์และมีคุณค่ามากขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ